สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นบ้านกันนะคะ แต่เราจะมา
เราดื่มเอาก่อน
สร้างพ่อครัว แต่เราไม่อยากให้ใครมาอยู่กับเรานะคะ
อะไรก็จะอยู่กับเรานะคะ
น้องไทย
อยู่ทีมสีเหลืองดีกว่าค่ะ
นะคะเราก็จะสร้าง
ต้อง
สีม่วงสวยไหม เออว่าก็สวยอยู่เนาะ โอเค สีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สีอื่นแล้วก็เป็นกำแพง
เราดูอยู่สีชมพู
เฮ้ยดงอย่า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 อ้าว
สีแดง สีชมพูเลยก็ได้
เออ อยู่ที่ <laughs> สีม่วง
อยู่ที่สีดำดีกว่า
เดี๋ยวยัง
เอาอยู่ที่สีเหลืองดีกว่า
ก็จะอยู่ที่ไหน มันไม่รับเดี๋ยว เอา
มันจะ
เฮ้ยเอาสีเหลืองก็พอแล้วนะ
สีเหลืองมีสามคน
อุตส่าห์
ดู
เข้าด้วยดีกว่า ใหญ่
เงา
อย่า
ไปรับ
เอาเห็นไหมของพันเลย
ดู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 เฮีย
แล้วค่ะมันก็แบบตลกมากเลยขอแค่นี้นะคะ เราจะไปดูคลิปต่อไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องน้องอีฟด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เงี้ยเงี้ย